เวลา 8:15 น.ครับ วันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 อยู่ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรนะครับ นี่ก็ เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับ ป่าชายเลน เห็นเจ้าหน้าที่แจ้งว่า เดินประมาณ 1 กิโลเมตร แล้วก็ข้างในก็ยังมีเป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ บรรยากาศดีครับ วันนี้มากับคุณภรรยาครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีวิ่งที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับแต่ผมมาเดินครับ ผมมาเดิน